ไหม
เนี่ยจริงๆมันอร่อยเหมือนกันนะป๊าป๊า
ส่งให้กูดู ส่งให้ปู่ดู กูได้กินแล้วเว้ย
กินไม่ด้วย
หอมเชียว
กี้บอกอีกกี่ปี อีก 3 ปี 4
อ้าวทำไมมันมีไข่อ่ะดูมา ดูมาดิ
มานี่
ไป ลูกแรกเว้ย
โดนมือ
ของแต่จะไม่มีนะ
ของใครของใคร
ของน้อง
ของจันหรือเปล่า
ของวัว
มันมี
ของบัว
อันนี้สี ดอก ไอ้น้อง
ของใครของใครอันนี้ทุเรียนใครทุเรียนใคร
น้อง น้อง
ของจันหรือเปล่า มันไม่หอมเลยหอมไหม
อะไร
ช้อน
อะไร อะไร
ของใคร
ของใคร
ของตะกี้
ซื้อมีดฝนมา4 ปี
มา ที่เป็นน้อง
ชินไปดูดิไอ้ที่
ที่เจียวห้างมันมีหนามนะ มาห้ามประจำนะมันมีหนาม
เอา
ปั้มมาแล้วที่เอาไหม
มันมีหนามเหรอไหนมาขอจับหน่อยสิมันก็ไม่เจ็บนะ
น้องปัญญาจริงๆเลยแต่ละคน
เจ็บไหม
เจ็บนิดเดียว
<laughs> ไหนลองทดสอบดูสิมันสุกหรือยัง ก๊อกก๊อกก๊อกดูสิมันสุกหรือยัง เวลาจะดมทุเรียนอ่ะเอามือปิดไว้แล้วก็ ข้างนอกดม ใช่เวลาดมทุเรียนอ่ะอย่างนั้นค่อยๆปิดแล้วก็เอาจมูกแตะ แล้วก็ค่อยๆดมดูค่อยๆปิด อ่า
หอม
หอมใช่ไหม
ทำไมหนูอันนี้ข้างในอ่ะ
ก็มีทุเรียนสิคะ
มีผู้ใหญ่อยู่ข้างใน
ใช่
มันออกไหมอ่ะ
น้องว่ามันจะสีเหลืองไหมอ่ะ
มัน
น้องว่ามันจะอร่อยหอมหวานไหมคะ
มาจ๋า
จ้า
มันนี่สิมันเหมือน ไอ้พี่จริงไหมเหมือนไหมพี่จริงอ่ะ เหมือนไหม
ไม่ใช่นั่นพี่จิ๊กซอว์
เหมือนไหมพี่จริงอ่ะ
พี่จิ๊กซอว์
เหมือนไหมพี่จริงอ่ะ
อ้าวคล้ายๆอยู่เป็นพี่จิ๊กซอว์พี่ของพี่
ไอ้เนี่ย
พี่ของเตชินลุงมนพ่อของเตชิน
พ่อแดงของเจซี่ที่เราไปเรียนไอ้เจซี่ด้วยอ่ะ
อ่าเหรอคะ อันนั้นแม่ของเตชินป้าจิน
ไอ้ว่าของเจซี่พ่อจริงของเจซี่
อ่าป้าจินของแม่ของเตชินค่ะ
เดี๋ยวหน่อยเพื่อนจีซีทั้งหมดจีห้าหกเก้า
อ่า อ่านะ
ที่น้องเอไว้น่ะ
ใช่เหรอใช่น้องเอเวลินเหรอ
ใช่ ใช่ ไหน ยาย จียนะ
ว้าสีเหลืองไหม ลองดูสิ
อ่ะไม่สุกหรือเปล่า
ยังไม่สุก
จริงใช่ไหม
จริง
แข็งโป๊กเลย
อืม
โลกบดิน
ปกติสุกอย่างเงี้ยคือมันกินได้แล้วนะ
ง่ายนะ
ระวังมือหมาน้อยนะ
แล้วเอาไม้จิ้มฟันมาทำไมเยอะแยะ
ง่ายนะ จะเอาอันนี้บายถูกไหม ไม่ระบังหยิบนิ้วนะ มันมีน้ำอันนี้ด้วยนะ เอามือจุ่มนะ ไหม เอามือจุ่มเจ๊จ๋าแบบนี้ เอาพี่มีที่พาไหม
เอามาทำไม บีพีแบมาทำอะไร
ผมไม่เอามาทำไมหรอกเอาโชว์มา ไงมันดีไหม มันไหม มันโชว์
เนื้ออกฉีกอะกินไหม
ฮะ เดี๋ยว ที่ได้
กิน
กิน
ที่
ไม่ค่อยชอบเนื้อชีสนี่แหละ
น้องชอบนะ
กิน
ไอ้เนี่ย
อ่ะ
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยของเราเองว่ะของเราก็มีเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปจูบสิ
มีเอฟเฟกต์น้ำเลย เจ็บ
สดๆอะเก็บมาจากเมื่อกี้นี่ สวยเลย
อันนี้ของเจ๊
เนื้อกำลังดีเลย
ของน้อง อันนี้ของคุณเคยของอาชี
อะไร
ไม่กลัว
แต่มันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เนาะ
ของสีนั่นแหละ ไอ้ของไม้ของสีของ
เอาออกไปสิอ้วน
เดี๋ยว
รักตัวเอง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอ๊ะ
เดี๋ยว
หนูหายใจไม่ทันอีก
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยทุเรียนทุเรียน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา ขอกินหน่อย
โอเค
แข็ง
นั่นของ
อุ้ย
อาเซีย
เสียบเบลเบลเบล โอ้ย เสียบเบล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 
ทุเรียนลูกแรกเลย นี่ไงคนปลูก นี่ไงคนดูแล
อืมอ่า
รักที่สุดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ
N C N C
ไหนอยากกินคนอยากกินคนไหนยกมือขึ้น
โอ้ เจ็บก่อน นะไอ้เจ็บก่อนนะ ไอ้เจ็บ
เขาใส่ปุ๋ยน้ำตาลไว้อะ
หวาน
หวานจี๊ดเลยใช่ไหม
ไม่กิน
หวานกว่าขององค์ไหมเท่าเลย
บาจี้ดิ
ไม่เท่า ไม่เท่า
ไม่เท่าขององค์
เพราะมัน
บาจี้
ไม่สุกเท่าขององค์
บาจี้ เดียว
อืม
มันต้องสุกกว่านี้อันนี้กรอบโอเคนี่
ไม่ตอบ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
สุดยอดเลย
เราเห็นเจ็บนะจะได้ น้องหมดพี่วี
อืม หลบไหม
ทำไม
เป็นไงเช เอเลนอร่อยไหมคะ
คงพอ
เดี๋ยวลูกต่อไปจะต้องสุกกว่านี้หน่อยนะ
อืม
ไง
มาม่ากับ
ปลูกมาตั้งหลาย
แข็งโป๊ก
ไอติมไอติม
ปี ชื่นใจหน่อยนึงไหม
ไอติมได้
เป็นป่ายางแล้ว
มาไอติมได้อ่ะ มาม่า
ทุเรียนอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เยี่ยมเยี่ยมแบบไหนเยี่ยมเยี่ยมแบบไหน
มาม่า เดี๋ยวมึงเนี่ยมึงเนี่ย
อิ่มหรือยังทุเรียนน้องอ่ะ อิ่มหรือยังทุเรียนน้องอ่ะ เดี๋ยวทุเรียนตกแล้วนะ